และในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นน้องไบรท์นั่นเองนะครับ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาเล่นเป็นไบรท์ offlane นะครับ ซึ่งในตัวที่อ่า object ที่ผมจะเอามาเพิ่มเติมดาบสายฟ้าแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเล่นเป็นดาบสายฟ้าเป็นหลักนะครับ แล้วก็เน้นตีเร็วตีแรงนะครับ อันนี้ผมก็จะยืนเลนเจอยีน่าวัด damage ไปก่อน เออ แต่เขาเวลสองก่อนนะ ไม่เป็นไรผมคิดว่า damage น่าจะไหวนะเนี่ย เอ้ยได้อยู่โอเคครับ สวย damage เราก็เหลือๆนะ ช่วงต้นเกมก็เรียกได้ว่าเปิดมาสวยเลยครับผม แนวทางการเล่นก็ไม่ยากนะครับทุกคน เราพยายามแบบรี skill check ให้มันแม่นๆเนี่ยประมาณนี้แล้วเราก็ตี skill สอง อันนี้เราก็จะมีอ่าในตัวของเขาเรียกว่า rune แฝงเพิ่มเติมนะ ตัวอะไรมาไม่รู้ยำกำหม่อม โอ้โห โอ้โห ไม่รอดว่ะ หุยแล้วเพื่อนบวกกันยับเลย ผมเข้ามาเติมนะแต่ผมเล่นเล็งตัวหลังนะครับไม่โดนนะ skill หนึ่งมุมนี้มันจะเล็งยากนิดนึงนะทุกคน ผมไม่รู้จะเอาตัวไหนเลยเนี่ยจะเอายีน่าก็จะเอาแพนด้าก็จะเอายังไงยังไงกูเอาหมดเลยละกันครับผม ulti ยัดเลยครับอืมตัวหนาตัวบางไม่รู้กูฟาดหมดโหแล้วเพื่อนมันแบบอืมตายด้วยนะดูทรงน่ะเรียบร้อย ไม่น่าเล่นผมบอกเลยของที่ผมออกมาเนี่ยเป็นตัว ดาบสายฟ้าก็ปัจจุบันนะครับยังสามารถเล่นได้ไหมเดี๋ยวรับชมกันในคลิปเลยแล้วกันนะครับ ซึ่ง มีตัวดักแน่นอนโอ้โหแล้วไม่มี ulti ว่ะเก้าวิว่ะเพื่อน แตก ตายด้วยป่ะเฮ้ยโอ้โห ผมก็เอาแน่เอานอนกับมวยไม่ได้ว่ะ step เขายังไงไม่รู้ว่ะทุกคนออกไม่ได้ด้วย ร้อยดี โหนี่สามนาทีนะครับ ค่าสามตายสาม เฮ้ยเหมือนยอนจะมีออกดาบสายฟ้ามาด้วยนะเรามีเพื่อนแล้วครับจังหวะนี้ก็มียอนออกดาบสายฟ้ามาเป็นเพื่อนเราได้ไปก่อนแล้วหนึ่งแต่ว่าเรายังไม่ได้นะเรายังขาดอีกไม่กี่ร้อยนะครับผมออกเป็นรองเท้าตีเร็วไปก่อนนะครับ โหแล้ว skill หมดแล้วว่ะผมต้องจ่าย flick ว่ะ ไม่งั้นไม่ไหวแน่ๆทุกคนดูดิ เจอยีน่าด้วยนะครับ โอ้โหเขา flick ตามเลยไงเขาเอาสูตรไม่เอาทรง กด ulti ไม่ทันนะเมื่อกี้ก็ ถือว่าเดาเกมพลาดไปนิดนึง ประมาทไปนิดนึงนะครับทุกคนก็แนะนำฉากช็อตเมื่อกี้ก็ควรแบบ ulti ยืนสู้ได้นะลองเสี่ยงดู ซึ่งผมอยากจะบอกว่าตัว ของเราเนี่ยมันอาจจะเก่งในช่วง late game นะต้นเกมก็ เอ่อแล้วแต่ step นะครับแล้วก็แล้วแต่ของด้วยเออก็ต้องดูกันอีกทีนึงว่า step เป็นยังไงแล้วก็ของเนี่ยสามารถแบบพอสู้ไหวไหมอะไรเงี้ยครับดูดิก็ตัวเราค่อนข้างที่จะ วัดเชิงนิดนึงอ่ะถ้าเป็นช่วงต้นเกมก็อาจจะแบบเออมันต้องวัดเชิงเอากล้าเสี่ยงได้ที่จะแบบอ่าเข้าไปแล้วแบบเก็บหนึ่งตัวสองตัวเพื่อที่จะทำให้แบบทีมมีโอกาสชนะนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับการเล่นไบค์ โอเคครับเช็คพุ่มไปก่อน ตอนนี้ได้ป้อมบนนะครับ เดี๋ยวผมโซน คิดว่าน่ายีน่าน่าจะวิ่งมาก็เหมือนมีเพื่อนตามมาได้ปะ แต่คลิปก็เสียดายนะ คลิปเสียดายแล้วตายด้วยหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจโอเคครับน่าจะแตกกว่ารองเท้านี้ผมรู้สึกว่าเอาไม่ค่อยอยู่นะบนก็น่าจะแตกนะครับเหมือนยีน่าเขาออกรองเท้าเกาะมาด้วยนะเราก็ ออกเป็นคลิไปเลยนะครับ อันนี้ผมออกให้ทุกคนดูก่อนเลยนะครับว่าดาบสายฟ้าต้นเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ไหมแต่จริงๆอ่ะดาบสายฟ้าผมแนะนำให้ออกเป็นประมาณสักช่วงแบบกลางถึง late game น่าจะดีกว่านะครับช่วงต้นเกมเนี่ยผมอยากจะให้เป็นแบบ ออกคิมากกว่าเพราะว่ามีเวลาเมื่อที่เรามีโอกาสคิหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยในตัวละครของเราอ่ะมัน มันจะตีแรงนะครับแล้วบวกกับอ่าถ้า late game เนี่ยเรามีแบบพวกดาบสายฟ้าหรือว่าแบบฟลิกมาช่วยเนี่ยมันก็จะแบบแรงมากขึ้นผมฟลิกตามเลยนะ กู ulti ยัดเลยแล้วกันนะครับน่าจะแตกว่ะ โดนยกนานซะด้วยโอเคไม่เป็นไรถือว่าลองแบบวัดเชิงวัด damage ไปก่อนนะครับ ตายค่าสามตายหกแล้ว เรามาดูกันครับว่าเกมนี้เราจะชนะได้ไหมตายเยอะนะอันนี้ผมยอมรับนะหรือว่าสไตล์ผมเป็นคนที่ชอบแลก นั่นเอง เอาแล้วยอนโดนล้วงครับถึงตัวแล้วยิงฟรีไปก่อนเรียบร้อยครับผมฟอร์เรนก็ไม่น่าจะตามเก็บได้แล้วตายไปอีกตัวหรือเปล่าโหต้องตีออกเลยยีน่าตัวนี้มันเอาเรื่องอยู่เนี่ย skin ก็สวยโหฝีมือก็พอได้ เอาเรื่อง ไหนขอวัดหน่อย สองหนึ่งเนี่ยเอ้ยไม่ถือว่าลุมหรือเปล่าไม่ถือว่าลุมเปล่า นี่นะครับมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์อ่าทุกคนก็จะได้เห็นตัวช็อตสายฟ้าเนี่ยเวลามันคิก็มันจะมี damage สายฟ้าเข้ามาช่วยด้วยนะซึ่งเป็นอะไรที่โคตรจึ้งดูดิ ตีไปแล้วคิเห็นปะคิช็อตสายฟ้าบางทีตัวแท้งหรือว่าตัวที่แบบว่ามันบางๆอะไรเงี้ยมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะเกาะกัน damage ถึงแล้วเพื่อนโอ้โหไม่สู้เลยเหรอยังไงเฮ้ยผมเอานะเฮ้ย โอ้โหแล้วเด้ง กระชอก ไม่ถึงตัวว่ะโอเคก็เก็บหมดปะ สวยอยู่ถือว่าฟอร์เรนเก็บงานให้เรานะครับโอเคครับชิ้นต่อไปโอเคผมปรับเป็นรองเท้าตัวนี้ก่อนนะแล้วก็ออกเป็น Broken ได้เลยหรือไม่ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Flick นะครับ เข้ามาเซตไว้ก่อนแล้วก็เซตอ่าตาม step ไปก่อนนะครับ อาจจะมีโอบด้วยนะโอบช่วงท้ายเกมเนี่ยก็สามารถเซตไว้ก่อนได้นะครับ ซึ่งรองเท้าตอนนี้ผมรู้สึกว่าอ่าเมื่อสักครู่อ่ะเหมือนโตโร่เขายกใช่ป่ะแล้วทีนี้เหมือนแบบ อ่ากันซีซีเราอ่ะรู้สึกว่ามันมันนานมันช้ามากเลย ซึ่งในตัวของฟลิกเนี่ยเข้ามาช่วยต้านสถานะบวกกับรองเท้าตอนนี้ผมออกรองเท้าไปก่อน ถึงแม้อาจจะตีช้าลงแต่ว่าในช่วงนี้ก็คิดว่าน่าจะทำ ประโยชน์ได้เยอะ ดีกว่ารองเท้าอ่าที่ผมออกไปช่วงต้นเกมผมบอกแล้วผมเอามาฟาร์มช่วงต้นเกมเฉยๆนะครับทุกคน Late game ก็ต้องดูด้วยเป็นบางเกม ถ้าบางเกมเรารู้สึกว่า ซี ซี เยอะก็ออกเป็นรองเท้าตัวนี้ไปเลยนะ ต้านสถานะ ซึ่งดีมากครับผม แล้วก็จากที่ทุกคนสังเกตผมได้เล่นนะครับ ก็ในสไตล์ที่ผมเล่นนะผมกล้ากล้ากล้าได้กล้าเสีย กล้าแลกคิวกับพี่ปะละน้อง ก็มากันสามนะเออ ตัวเราอ่ะ เออ อยากจะบอกว่ามันสามารถเล่นในช่วง late game อ่ะได้สบายๆเลยนะเกมเนี้ยผมบอกเลย
Can you accept such power?
ตัวอย่างอ่าแพนด้าโจ๊กเกอร์เนี่ยอ่าหนึ่งคือจำเป็นเลยครับ ที่ผมบอกดาบสายฟ้ามาก็โจ๊กเกอร์ก็มีส่วนเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาเขา skill แบบต้านสถานะหรือไอ้กันกันแบบไอ้นี่มาใช่ไหมเราก็มีช็อตสายฟ้าไง ก็สามารถทำ damage ได้ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะ ulti flick ยัดเลยแล้วกันครับผมโอเคเก็บหนึ่งครับ ไม่ถึงสองหรือเปล่าโอ้โหเสียดายอ่ะ อีกนิดเดียวเอง ดูดิ มวยเราเรามันรอเชิงอะไรวะ รอเชิงลาดหรืออะไรเนี่ย เอาละครับ แล้วลำดอกวืดไปหนึ่งที flicker ด้วย flicker โยก เฮ้ย ตายเองหรือเปล่า โอ้ยยังรอดอยู่ โอ้โห แล้วดอกว่าวสองทีครับผม มวยยังไง ไถมาให้เพื่อนครับ แล้วดอกครับจังหวะนี้ โอ้โหว่าวรอบที่สาม <laughs> ฟาเลนฟาเลน เอาละล่างดันครับ เฮ้ย โอ้โห สวยอยู่ ก็ถือว่าได้ป้อมล่าง โอเคครับ ของชิ้นต่อไปก็จะเป็นแบบ อ่า สลิกไปเลยนะครับทุกคน ออกแบบต้านสถานะและอีกอย่างหนึ่งก็คือตีเร็ว ตีติดคิความเสียหายคูณด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นของ ที่ผมชอบมากๆเลย
The most beautiful sight is a world without war.
สำหรับตัวไบรท์นะ เออ เพราะว่าต้านสถานะสำคัญกับไบรท์มากนะครับ เพราะว่าเรา อ่า สามารถทำ damage ได้แบบต่อเนื่องประมาณนั้น โอเคครับ ของเราก็เริ่มทยอย late game ก็ใกล้จะครบแล้วนะครับ
Has awakened again.
ขอหาตังค์อีกนิดนึง โหเนี่ยสามหนึ่งไม่ถือว่าลุมบ้างอย่างนี้แบบเมื่อกี้เข้าปะอย่างเงี้ย เช็คพุ่มไปก่อนนะครับ กลางมีสองตัวยีน่าน่าจะดักพุ่มป่า
Even though Edris is gone, I can still
โอเคครับยีน่าอยู่นี่ เดี๋ยวลองวัดเชิงหนึ่งหนึ่งยีน่าไปเลยนะ ดูว่าเขาจะสู้เปล่า ยังไม่เจอตัวนะครับ เช็คพุ่มก่อน ไม่มีเว้ย โอเค เหมือนไปออกกลางละ เราต้องรีบไป ได้บ้านแล้วครับ เฮ้ย ตัวอะไรเข้าไปเลยเหรอ ผมมาแล้ว ผม เอ้ย โอเคครับ มาสวยๆเลย ยังไม่ ulti นะ ยังไม่ ulti ถึงแม้เลือดจะลดไปครึ่งหลอด แต่ว่าผมยังไม่ ulti นะ ผมพอชัวร์ดีกว่าวะ เกมนี้ดูเหมือนจะจบแล้วหรือเปล่าวะ โอเคมี ulti ฆ่าอยู่ในบ้านเลยแล้วกัน น่าจะจบละ โอเคครับผมยัดเลย และจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอ่าน้องไบรท์ที่ผมเล่นก็จะอยู่ใน rank คอน สามสิบ กว่าดาวนะครับ ก็ย่างกล่าวเข้าใกล้ Supreme ขึ้นมาทันทีแล้วครับผม โหไม่ได้ เอ็ม วี พี ด้วยไม่เป็นไรนะครับ ก็นี่เป็นสไตล์การเล่นของอ่าไบรท์ของผมนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับ และอยากจะให้ทำคลิปแนวนี้หรือว่าอยากจะให้เล่นน้องไบรท์อีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและสุดท้ายนี้ก็หวังว่าทุกคนจะรับชมอย่าง enjoy นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากับท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม